สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ป๊าดละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิงเด้อเบิง สายแซะสายบุรีทั้งหลายมาดูหน่อยนะครับ ล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับ โกอินเตอร์แดนปลาดิบนะครับ ร้องเพลงคืนแรกร้านแรกนะครับ เป็นยังไงล่ะ ดอกเห็ดเต็มเลยนะครับเต็มเลยสองแสนเนาะเนาะนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งไปเก็บดอกเห็ด ถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ขาแซะขาบุรีทั้งหลายมาดูซะมาดูนะครับ ว่าล่าน้อยของเรานี่ไปทำอะไรนะครับ น้องไม่ได้ไปเที่ยวเฉยๆนะครับน้องไปเก็บเงินเก็บทอง ไปเก็บดอกเห็ด ยังแดนปลาดิบนะครับ การปรากฏตัวของน้องอุ๋งอิ๋งครั้งนี้นะครับทำเอาบรรดา เอฟ ซี แฟนเพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ พลันที่ได้เห็นศิลปินน้อยนะครับซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรานะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บรรดาพี่น้องไทยเรานะครับที่เป็นแรงงานทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะต่างก็ดีอกดีใจกันนะครับต่างก็เข้ามาถ่ายรูปรุมถ่ายรูปกันเต็มนะครับ น้องมาให้ความสุขบรรดา เอฟ ซี ถึงที่เลยนะครับ ดอกเห็ดหลั่งไหลกันมา ถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาลายน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะครับเป็นการพบปะ แฟนเพลงครั้งแรกของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่ต่างประเทศนะครับ นับว่าเป็นการสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับพี่น้องชาวไทยของเรานะครับ ที่อยู่ต่างแดนเนาะ ได้พบปะศิลปินในดวงใจนะครับอย่างถึงเนื้อถึงตัวอย่างเป็นกันเองเลยนะครับ เอฟ ซี บางคนก็เข้ามากอดมาขอถ่ายรูปนะครับบางคนก็มาขอจับมือขอเอามือน้องใส่หัวนะครับแต่ว่าน้องไม่ให้ทำ <laughs> มันเป็นความศรัทธาของ พี่น้องเนาะอย่างว่าแหละครับคนที่เขารักเขาชื่นชมนะครับ มันเป็นบรรยากาศที่แสนอบอุ่นมากๆเลยนะครับ ที่ไม่เคยมีเลยนะครับที่ว่าศิลปินที่จะเป็นกันเองแบบอย่างเหมือนกับน้องอุ๋งอิ๋งคนนี้นะครับน้องมี ความเป็นตัวตนคือความเป็นกันเองสำหรับบรรดา เอฟ ซี ทุกๆท่านและก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ก่อนหน้านั้นน้องก็ได้ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนะครับต้นตำรับท่องเองนะครับ ร้องเพลงไม่กี่เพลงเองนะครับสองแสนเนาะเนาะนะครับสองแสนเยนนะครับเป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ อย่างเราเนี่ยจะทำยังไง หาเงินได้แบบนี้เหมือนน้องอุ๋งอิ๋งก็คงยากนะครับ ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนาะ เป็นไงล่ะสายแซ่สายบูลลี่ดูสินะครับ อย่าคอยแต่มาบูลลี่อย่าคอยแต่มาแซะมือน้องนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่เข้ามาหานะครับต่างก็มาขอจับมือกันนะครับ คนเราบุญวาสนานะครับบุญนำพาวาสนา มันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากันนะครับคนเราเกิดมา แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้จริงๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านมันก็มีบางคนนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์มาแซะนะครับ แซะในช่องของผม กล่าวหาว่าผมเนี่ยได้ค่าจ้าง เขาจ้างมาเท่าไหร่ให้พูดเดือนละเท่าไหร่นะครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาจ้างเลยนะครับ ผมรักเด็กคนนี้ผมชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ เป็นการส่วนตัวผมชื่นชอบ ที่น้องเป็นกันเอง นะครับ เป็นศิลปินรากหญ้าศิลปินติดดิน กิริยามารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับกิริยาพูดจาอ่อนหวานนุ่มนวล นะครับเรียบร้อย เป็นเด็กที่เรียบร้อยนะครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายได้รักนะครับ จงดูเยี่ยงอย่างของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับถ้าอยากให้ศิลปินของท่านที่ท่านชื่นชอบ จะโด่งจะดังให้มีคนรักก็ดูแบบอย่าง น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเขาทำตัวกันยังไงนะครับ ปฏิบัติตัวยังไงเข้ากับ บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ยังไงเขาวางเนื้อวางตัวยังไงนะครับ กิริยานอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่รักของคนที่พบเห็นนะครับ การที่ทำวาจาห้วนๆพูดไม่มีหางเสียงกริยาแข็งกระด้าง อยากมาดีดกะโหลก มันคงยากนะครับ ยากที่จะให้คนเห็นและคนเขาชื่นชอบนะครับ กลับไปพัฒนานะครับพัฒนาตนเองพัฒนาแนวคิดวิสัยทัศน์มุมมอง ในเชิงสร้างสรรค์ ไม่แน่นะ ศิลปินน้อยของท่านอาจจะ เจริญรุ่งเรืองก็ได้นะครับ คนเรานะครับจะโด่งจะดังได้มันก็อยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละครับ บุญบารมีของเราการทำเนื้อทำตัวการใช้ชีวิตการพูดจานะครับ ทำตัวให้น่ารักนะครับทำให้คนเห็นคนรักคนชอบ ไม่ใช่ว่าทำกริยามารยาท ในทางที่ลบนะครับมีแต่กระแสดราม่ามีแต่ สิ่งลบๆที่แสดงออกมานะครับใครล่ะเขาจะมาชื่นชอบศิลปินของคุณนะครับ คุณต้อง ดูนะครับดูเยี่ยงอย่างของคนที่เขาประสบความสำเร็จ ดูเยี่ยงอย่างคนที่เขาทำไม เขาก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาแต่ทำไมถึงมีคนรักเขามากมาย เพราะอะไรนะครับก็ดูการใช้ชีวิตดูการวางตัวการพูดการจานะครับ กิริยามารยาทต่างๆในการนำเสนอในการพูดจาออกสื่อนะครับ
สี่
เออเป็นปึงๆไว้
หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก
พอต่อไปก็จะได้แบบนี้อีกเป็นเท่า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 ขึ้นไป
เจ็ด แปด